คือเราแค่หยิกถุงแล้วเราก็ปัก แล้วก็ฉีดเอาจริงๆนะไม่รู้สึกอะไรเลยคุณหมอก็ดูแบบมีการคำนวณวันตกไข่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนแรกเราก็แบบก็คงแค่การคำนวณสาม สอง หนึ่งบินแบบ <laughs> หมดสติไปเลย สวัสดีค่ะ บิ๊นท์สิรีธรนะคะ วันนี้บิ๊นจะมาเล่าเรื่องการวางแผนแล้วก็เรียกว่าเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของชีวิตบิ๊น นั่นก็คือการฝากไข่ค่ะ จริงๆบิ๊นเป็นคนที่ชอบวางแผนชีวิตค่ะ บิ๊นก็จะพยายาม plan ชีวิตในทุกๆด้าน แต่พอถึงวัยนึงจริงๆจุดเริ่มต้นของการฝากไข่เนี่ยมันเริ่มมาในวัย ยี่สิบเก้า ปี อีกสักพักเนี่ยเราก็จะเข้าสู่วัย สามสิบ แล้ว เราก็ยังไม่ได้มี plan ว่าเราจะแต่งงานหรือมีลูกเร็วๆนี้ แต่ถามว่าบิ๊นอยากมีน้องไหม บิ๊นอยากมีมาก บิ๊นก็เลยเริ่มศึกษาเรื่องการฝากไข่ เพราะว่าเราก็เห็นว่า ในวัยของเราอ่ะ หรือวัยรุ่นพี่เรานิดนึงเขาเริ่มฝากไข่กันแล้ว บิ๊นก็จะมีการหาข้อมูลจาก Google จากแอปต่างๆตามปกติค่ะ แต่ด้วยความที่อาชีพบิ๊นเป็นเภสัชกร บิ๊นก็จะมีความแบบเหมือนปรึกษาเพื่อนที่อยู่ใน field ในวงการด้วยค่ะ ทั้งพี่หมอเพื่อนเภสัช หลายๆคนว่าเฮ้ยฝากไข่เป็นยังไงฝากไข่ดีไหมแล้วไปฝากที่ไหนกัน บิ๊นน่ะก็ไปเจอพี่หมอคนนึงที่คุยกับบิ๊นและเขาก็มีการวางแผนชีวิตเรื่องนี้เหมือนกัน เขาก็แนะนำที่นี่ที่แรกเลยค่ะ บิ๊นก็เลยตัดสินใจเข้ามาพบคุณหมอในวัย ยี่สิบเก้า ปีตอนนั้นที่ BCC IVF ที่แรกแล้วก็ที่เดียวด้วย เออที่นี่แบบมีคุณหมอที่ชำนาญแล้วก็ดูเคสมาแบบเยอะมากพอที่จะดูแลเราจริงๆ แต่ครั้งนั้นน่ะมันไม่เกิดขึ้นเพราะว่าบิ๊นทำงานเยอะมาก ซึ่งถามบิ๊นอะบิ๊นก็รู้สึกว่าอาจจะดีกว่าที่เอ้ยเรามาฝังในช่วงเวลานี้เหมือนกันนะคะ เพราะช่วงนั้นบิ๊นทำงานหนักนอนก็น้อยเจอสารเคมีแบบฉีดผงฉีดผมอะไรก็เยอะอะเรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอบิ๊นว่ามันมันอาจจะไม่เต็มที่เท่าตอนนี้ แต่พอผ่านเวลาไปเนี่ย สามสี่ ปีแล้วเรากลับมาเจอคุณหมอบอลอีกรอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้บินอยู่ที่ BCC IVF นะคะ บินจะมาฝากไข่ค่ะ เพราะว่าถึงช่วงวัยที่รู้สึกว่าต้องฝากแล้ว ปาไปนั่งรอกัน ไปชั่งน้ำหนักค่ะ แล้วก็ไปวัดความดันใช่ไหม ความดัน ต้องตรวจพื้นฐานก่อน เผื่อแบบน้ำหนักเกิน เกี่ยวไหม ห้ามพูดใช่ไหมคะ
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวพูดว่าความดันขึ้น
ใช่ค่ะ
เราจะไปพบคุณหมอกันขั้นตอนที่ตื่นเต้นที่สุดนะคะ
คาดหวังนะครับ ก็อย่างที่คุยกันแหละ ถ้าเอาแบบเรียกว่าตัวเลขกลางๆก็ สิบสี่ถึงสิบหก ถ้าเอาใช่
ฟองเหรอคะ
สิบหกฟอง
อืม
แต่ถ้าสมมติเลิศเลยก็คือขอ สิบหกถึงยี่สิบ แต่อาจจะเยอะไปนิดนึง
ยี่สิบเอ้ยแต่ว่ามันจะมีผลอะไรกับร่างกายไหม
อ่าถ้าถ้าถ้าอย่างที่บอกอ่ะมันก็อาจจะมีถ้าสมมติว่าฮอร์โมนอ่าถ้าไข่มันได้เยอะเกินฮอร์โมนที่มันได้เยอะก็อาจจะมี side effect จากการกระตุ้นไข่มากขึ้นเช่นอ่าภาวะตอบสนองจากการกระตุ้นไข่มากเกิน
อืม
ก็อืดแน่นท้องคลื่นไส้อาเจียนน้ำหนักเยอะขึ้น
โอ้ไม่ดีนะอืม
แต่ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเป็นชั่วคราวหมดเลย
อ่า
หลังจากที่เก็บไข่และอ่าเจ็ดถึงสิบวันระดับฮอร์โมนเนี่ยก็จะกลับไปสู่ภาวะปกติ ตอนนั้นก็คือช่วงที่ประจำเดือนมา
อืม
ทุกอย่างก็จะกลับไปเหมือนเดิมอ่า
อ๋อ
แป๊บเดียวสิบนาทีเสร็จแล้วนะปกติ
รอเออเร็วอ่ะ
<laughs> ที่นานสุดคือตอนคุยอธิบายแต่เราคุยกันไปแล้ว session ก่อนใช่เข้าใจหมดแล้วกระบวนการได้ครับ
อ๋อใช่ใช่ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดเลย
ครับเดี๋ยวเปลี่ยนผ้ากันอืม
ไม่ต้องตามเข้ามานะ คุณหมอบอลก็ทำเหมือนเดิมคือเล่า process การฝากไข่จนครบจนบินมั่นใจแล้วบินก็ไม่ได้รู้สึกกลัวเลยเพราะว่าตั้งแต่เดินเข้ามาใน BCC IVF อะด้วยความที่ location มันอยู่ในโรงแรมคอนราด เราก็จะรู้สึกว่าเคยเข้ามาเหมือนโรงแรมจริงๆอะเราก็ไม่ได้รู้สึกได้กลิ่นของโรงพยาบาลเลยมันจะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นโรงแรมอะค่ะเราเข้ามาเราก็รู้สึกอบอุ่นใจเหมือนบ้านแหละทีนึงแล้วพอคุยกับคุณหมอคุณหมอมีความชิลอะค่ะพูดคุยกับเราคือแบบบินเดี๋ยวเอออันนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะไม่ได้คุยแบบ feel feel แบบจริงจังซีเรียสแต่เขาเล่าสบายๆให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสบายๆนะกับกระบวนการนี้ซึ่งวันแรกเนี่ยพออธิบายเสร็จก็มีการอัลตราซาวด์ค่ะเพื่อดูไข่พื้นฐานของเราซึ่งเวลาเราจะมาอัลตราซาวด์วันแรกอะค่ะจะเป็นวันที่เรามีประจำเดือนมาแล้วคือประจำเดือนมาปุ๊บบินต้องโทรบอกพี่ที่ BCC IVF เลยว่าประจำเดือนบินมาแล้วนะแล้วก็จะรีบนัดกันเข้ามาเลยในวันรุ่งขึ้นเพื่อมาดูไข่ของเราซึ่งวันนั้นนะคะที่อัลตราซาวด์คือไข่บินมีอยู่ข้างขวาประมาณเจ็ดฟอง
อันนี้เนี่ยเห็นไหมมีหนึ่งใบสองใบสามใบโอเคไหมแล้วก็สี่ห้า อันนี้ใบหนึ่งหกอันนี้เจ็ดอันนี้ก้ำกึ่งมันอยู่ในกับนอกแต่ผมว่าใช่ผมให้หกถึงเจ็ดไปก่อนข้างซ้าย
อืม อืม ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าก็ดูโอเคดูใช้ได้แต่เหมือนจะเหมือนจะน่าจะต้องได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะคุณหมอก็ดูแบบมีการคำนวณวันตกไข่อะไรเงี้ยเอาเป็นว่าครั้งแรกเนี่ยบินก็กลับไปกับยากระตุ้นไข่เอ่อที่ต้องฉีดเองที่บ้าน ได้ยามาค่ะโกนอล เขาบอกดีที่สุดนะในฐานะเภสัชคือแบบยี่ห้อนี้เลย บินฉีดยาทั้งหมดเองค่ะซึ่งหลายคนอาจจะรู้สึกกลัวการฉีดยาเองเนาะอยู่ดีๆเอาเข็มปักอาจจะอุ๊ยมันมันเจ็บแน่ๆเลยแต่บินจะบอกว่าการฉีด subcutaneous อะค่ะยาเนี้ย ไม่ไม่เจ็บเลยคืออยู่ที่ใจเราบางทีอะคนรีวิวว่าเจ็บอาจจะเป็นเพราะว่าใจเรากลัวอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราลองฟังรีวิวเนี้ยบินพูดตามจริงนะมันไม่เจ็บจริงๆบินปักเองทุกวันคือเราแค่หยิกผง แล้วเราก็ปักแล้วก็ฉีดเอาจริงๆนะไม่รู้สึกอะไรเลยไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกว่าแสบหรืออะไรเลยอะค่ะ ครั้งที่สองเนี่ยคุณหมอก็มาอัลตราซาวด์อีกดูว่าหลังจากเราให้ยาชุดแรกไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะคุณหมอก็บอกว่าเออไข่ของบินน่ะก็เริ่มโตแล้วเราจะเห็นพัฒนาการเลยนะคือมันน่ารักมากคือจะเป็นภาพไข่เราอะค่ะ ตอนแรกเล็กๆอย่างงี้สักพักเขาเติบโตเขาแบบหุเหมือนอ้วนขึ้นอะอ้วนขึ้นทุกทุกฟองอะไรเงี้ยหมอก็เช็คแล้วว่าไข่ครบไหมมีอะไรหายไปไหมสรุปคือมันมีครบแล้วมันขนาดใหญ่ขึ้นเขาก็จะวิจารณ์ไปตามเรื่องตามราวของคุณหมอเนาะแต่บินบอกเลยว่าคุณหมอทำให้บรรยากาศดูชิลดูสบายๆกับการกับการฝากไข่มากๆค่ะอ่ะครั้งที่สองผ่านไปก็คืออ่ะเห็นแล้วว่าการกระตุ้นยาได้ผลค่อนข้างดีอ่ะเขาก็เลยให้ยาเพิ่มเข้าไปอีกอีกชุดหนึ่งเป็นยาชุดเดิมคือยากระตุ้นไข่ให้เติบโตขึ้นอีกระดับเพื่อให้พร้อมกับ ไข่ที่แบบสมบูรณ์แล้วก็พร้อมที่จะเก็บไข่นะคะ พอหลังจากครั้งที่สองเนี่ยเราเราก็กลับบ้านไปฉีดพุงอีก ครั้งที่สามที่มาพบแพทย์อ่ะ อันนี้ Amazing หนักเลยระหว่างอัลตราซาวด์อะค่ะ คือไข่อะใหญ่เต็มแบบเต็มรังไข่เลยอะค่ะ แล้วแบบมันแบบมันแน่นมันดูฟูมากแล้วก็ อันนี้บรรยายแบบนี้ได้ปะ <laughs> มันดูฟูมากแล้วแบบมันมันดูสมบูรณ์แล้วหมอก็ อืม ดี โอ้มันใหญ่ขึ้นแล้วนะแล้วเหมือนจะมีฟองใหม่ขึ้นมาด้วยนะ หมอก็ทำแบบอัลตราซาวด์ไป คือแล้วหมอเขาก็มีการวางแผนเขาแบบเอ๊ะ เหมือนฟองใหม่ที่เกิดขึ้นเล็กๆเนี้ย เหมือนจะทันรอบให้เก็บด้วย จะพูดสรุปก็คือคุณหมอเขามีวิธีการเล็งอะดูว่าแบบอ่ะถ้าเขาคิดว่าเขาจะเก็บไข่ใบเล็กๆนี้ได้เพิ่มด้วยอะเขาอาจจะเพิ่มระยะเวลาในการฉีดยา เพื่อให้ไข่ใบเนี้ยโตทัน แล้วก็สามารถเก็บได้มากๆในทีเดียว ซึ่งครั้งนั้นบินก็ได้ฉีดยา เอ่อเขาเรียกว่าป้องกันไข่สุกด้วย อันนี้ครั้งที่สามแล้วเนาะ ก็คือเราจะฉีดยากระตุ้นไข่ด้วย เพื่อให้ไข่ใบเล็กๆโต คือพร้อมพรั่งอะแล้วก็ฉีดยาป้องกันไข่ตก เพราะว่ามันจะมีไข่ที่แบบ เอ้ยเขาเขาโตมากแล้ว ถ้าเกิดว่าเราไม่ฉีดยาป้องกันไข่ตกอะเขาอาจจะตกไปก่อนแล้วเราไม่ทันได้เก็บ ดังนั้นน่ะคุณหมอก็ต้องฉีดแบบให้โตด้วย แล้วก็ป้องกันไข่ตกด้วย ไอ้ใบเล็กก็โตและไอ้ใบใหญ่มันก็ไม่ตก ทีนี้น่ะ เวลาที่แบบเรามาอีกครั้งอะเราก็ลุ้นแล้วว่าเฮ้ย เราจะได้ไข่กี่ใบ วันที่ก่อนจะมาเก็บไข่มันต้องงดน้ำงดอาหาร แปด ชั่วโมงนะคะ เหมือนเข้าผ่าตัดปกติอะตื่นเต้นแค่เพราะว่ามันเป็นครั้งแรก แต่พอมาถึงจริงๆอะค่ะบินนอนที่นี่เลย เพราะว่าเราทำกันเช้าเนาะประมาณ แปดโมง ก็นอนที่ Conrad แล้วก็เดินลงมาต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กสบายๆเลยค่ะ แล้วก็เดินเข้ามา แล้วก็นั่งรอแป๊บเดียวเองค่ะ เอ่อพี่พยาบาลก็พาเข้าไปแบบเหมือนเขาเรียกว่าชั่งน้ำหนักว่าส่วนสูง แล้วก็เข้าไปห้องโซนผ่าตัด แล้วก็มีการเอ่อให้น้ำเกลือให้เหมือนเป็นยาฆ่าเชื้อปกติค่ะเป็น process ปกติ บินอะเป็นคนตื่นเต้นกับการวางยาสลบ เพราะว่าไม่เคย เราก็แบบถามเยอะไปหมดเลย แต่พี่พยาบาลคุณหมอใจเย็นมาก แล้วก็บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องกังวล เพราะว่ายาสลบที่ใช้ในการฝากไข่อะมันเป็นตัวที่เบามาก เพราะว่ามันไม่ได้เป็นหัตถการที่ใหญ่ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยจะหมดสติไปหรืออะไร แล้วอีกอย่างคือเรามีหมอดมยาค่ะ มีหมอดมยาในการดูแลทุกเคส ดังนั้นเนี่ยความปลอดภัยเนี่ยคือเป็นสิ่งต้นๆ เป็นสิ่งแรกเลยที่ BCC IVF ทำให้บินมั่นใจมาก แล้วพอเข้าห้องผ่าตัด มันเป็นความรู้สึกที่ <laughs> Amazing มากเลยว่าแบบ คือคุณหมออะค่ะ เขาก็จะมีการแบบเหมือนฉีดยาสลบเข้าไป สาม สอง หนึ่ง บินแบบ <laughs> หมดสติไปเลย แล้วตื่นมาอีกทีอะค่ะ บินสดชื่นมากบินแบบโอ้บินไม่เคยหลับลึกขนาดนี้มาก่อนเลยแล้วมันเหมือนระหว่างตอนจะตื่นนะคะบินก็รู้สึกว่า นี่บินฝันไปหรือเปล่านะอะไรเงี้ยแล้วพอตื่นมาสดชื่นสดชื่นจนแบบบินไม่ไม่หลับต่อแล้วแล้วบินก็เหมือนเห็นพี่พยาบาลบินก็พี่พยาบาลก็เดินเข้ามาแล้วแบบเป็นยังไงบ้างคะทุกอย่างโอเคไหมเจ็บไหมอะไรเงี้ยความรู้สึกตอนตื่นคือไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกเจ็บไม่ได้รู้สึกปวดรู้สึกสบาย fresh มากๆดังนั้นใครที่กลัวว่าแบบเฮ้ยมันมันคือต้องวางยาสลบเลยเหรอมันต้องฝากไข่มันต้องแบบโหกระบวนการผ่าน เจ็บหรือเปล่าจะบอกว่าแบบไม่เจ็บสดชื่นด้วยหลังฝากไข่เสร็จคือบินอะทำงานต่อได้เลยนะ ทำงานต่อในวันรุ่งขึ้นอย่าว่าแต่วันรุ่งขึ้นเลยในวันนั้นอะบินมากับคุณแม่ ก็คือไปกินข้าวไปทำอะไรกันต่อได้เลยค่ะคือใช้ชีวิตปกติได้เลยหลังจากที่เก็บไข่แล้วเอ่อวันนั้นอะบินจำได้ว่าเก็บเสร็จแล้วเราก็ยังไม่ได้รู้ว่าแบบเก็บได้กี่ฟองเขาจะต้องแบบเหมือนพิมพ์รายงานมีไข่กี่ฟองอยู่ในขั้นไหน เอ็ม สาม หรือ เอ็ม สอง คือความสมบูรณ์ของไข่อะไรเงี้ยค่ะบินอาจจะได้รับในตอนประมาณค่ำๆวันนั้นบินก็เปิด report ดูบินว่าใจฟูมากเดี๋ยวพี่ insert ก็ได้ค่ะมันจะเป็น report แบบเป็นไข่เรา จึ๊ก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 อย่างเงี้ยสิบห้าฟองเขาก็บอกว่าบินได้ทั้งหมดสิบห้าฟองสมบูรณ์สิบสามฟองอีกสองฟองเป็นไข่อ่อนเขาเก็บให้หมดเลยทั้งสิบห้าฟองดังนั้นอะครั้งเนี้ย บินคิดว่าเป็นครั้งที่ effective มากเพราะสิบห้าฟองคือ เท่าที่บินศึกษามาคือมันเยอะมาก แล้วบินคิดว่าถ้าวันหนึ่งที่บินจะมีลูกอะบินต้องได้ลูกจากการฝากไข่ครั้งนี้แน่นอน บินรู้สึกดีมากๆเลยค่ะเพราะว่ารู้สึกเหมือนได้ทำอะไรที่เรา plan ครั้งใหญ่สำเร็จเลยอะคือในชีวิตบินบินจะมีการ plan ในทุกๆเรื่องค่ะอย่างที่ทุกคนเห็นประกวดนางงามบินก็ plan มา บินก็อยากจะทำให้มันสำเร็จซึ่งอ่ะมันสำเร็จ plan การเงินบินก็ทำอีก plan หนึ่งในชีวิตที่ผู้หญิงอย่างเราที่อยากจะมีครอบครัวอยากจะมีลูกเนี่ยต้องทำก็คือการฝากไข่แล้ววันนี้บินทำสำเร็จอะบินรู้สึก ยังไงดี โล่งใจอะ ปลอดโปร่งแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีกังวลทุกอย่างมันได้ถูกวางแผนตามที่บินคิดไว้หมดแล้วการมา BCC IVF อะค่ะสำหรับบินเหมือนไม่ใช่มาโรงพยาบาลเนาะเหมือนมาหาครอบครัวมาหาบ้านเพราะเวลาเข้ามาพี่ๆเหมือนเป็นครอบครัวบินเลยค่ะบินไม่ได้รู้สึกอึดอัดที่จะทำอะไรเลยบินรู้สึกว่าบินทำอะไรก็ได้ในนี้หรือว่าบินขอคำปรึกษาได้ทุกคนเลยเวลาที่บินรู้สึกตื่นเต้นไม่มั่นใจอะ บินไม่บินไม่จำเป็นต้องแบบกังวลอะไรเลยเพราะว่าพี่ๆเขาจะเข้ามาแบบดูแลเหมือนเราเป็นพี่น้อง อันเนี้ยเป็นสิ่งที่บินประทับใจใน BCC IVF มากๆแล้วในทุกขั้นตอนนะคะบินรู้สึกว่าเขาทำให้เราอะเหมือนมาบ้านมันทำให้เรารู้สึกว่าอยากมาอีกครั้งมาอีกก็ได้ถ้าคุณหมอบอกให้มาแล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนคุณหมอหรือทีมงานอะก็ทุ่มเทกับการที่เราจะวางแผนชีวิตหรือการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดครั้งเนี้ยจริงๆดังนั้นการมาที่เนี่ยมันทำให้บินรู้สึกปลอดโปร่งแล้วก็รู้สึกว่าเออบินได้ฝาก คนสำคัญของบินในอนาคตไว้ที่นี่แล้ว หลังจากนี้นะคะบินก็จะฝากน้องไข่ของบินนะคะ ไว้ที่ BCC IVF ไปยาวๆเลย แล้วก็มั่นใจและปลอดภัยและ และก็ไม่แน่นะคะว่านี่อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของบินกับ BCC IVF ก็ได้ เพราะว่าอาจจะได้เห็นเขาเรียกว่า อี พี ถัดไปที่บินมาทำ ICSI กับ BCC ก็ได้ อาจจะได้เห็น baby จากที่นี่ก็ได้นะคะ บินเองก็ไม่แน่นะ อาจจะได้เห็นจริงๆ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยว่าลูกน้อยๆของบินจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงค่ะ <laughs> ตามดูกันต่อไปนะคะ ภูมิใจแล้วก็ขอบคุณ BCC IVF จริงๆ ที่แบบดูแลบินอย่างดี แล้วก็ดีใจที่ได้เจอหมอบอลมากๆ เพราะหมอบอลเก่งจริง บินไม่คิดว่าบินจะได้ถึงสิบห้าฟองจริงๆค่ะ อืม